ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของ MiwDopper Channel นะครับวันนี้นะฮะเรามาอยู่กับเกม บาร์เทนเนอร์ สาวนะฮะซึ่งเป็นเกมหนึ่งเกมนะฮะที่เหมาะกับสำหรับเด็กๆหลายๆคนนะฮะแล้วก็คนที่แบบพอมีเวลาว่างสามารถเล่นได้นะครับเกมนี้เป็นเกมแบบคลายเครียดหรืออาจจะไม่คลายเครียดก็ได้นะครับมันเพราะว่ามันต้องตามหาไอเทมนะฮะเพื่อจะมาผสมให้กับเหล่าเหล่า วี ไอ พี นี่นะครับก็บนอย่างที่เห็นนะจะมี วี ไอ พี ชายหญิงนะฮะแล้วก็ วี ไอ พี ปริศนานะฮะแต่ละ วี ไอ พี ก็จะมีระดับนะครับ A B C D F นะครับเราก็ลองดูนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็จะไปลองเล่นกับอ่า อ่าตัวเป็นตัวผู้ชายก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อไล่ทีระดับนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับก็แล้วว่าผมก็เคยเล่นไปบ้างแล้วนะครับ อ่าครับต่อไปนะฮะเราก็จะเตรียมตัวไปเล่นเลยนะครับ โอเคเอาผู้ชายนี่แหละเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะฮะ เอาละครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตัวละครนะครับผู้ชายนะครับที่มันจะอยากกินอะไรนะครับมันก็จะกินนะครับ Y ไอสีชมพูนะฮะคือมันบอกให้ ไอตัวผู้หญิงนะฮะช่วยทำให้ให้ตัวผู้ชายกินหน่อยนะฮะ ส่วนนะครับว่าเราอยากรู้ไหมครับว่า วิธีผสมนะครับมันมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับว่าวิธีการผสมนะครับเราต้องเช็คจากอะไรนะฮะ วิธีผสมนะฮะง่ายๆนะครับเดี๋ยวไป ค่อยๆดูไปนะครับ และอย่างนะครับใต้ขวดนะครับก็จะมีพวกชื่อของแต่ละอะไรอยู่นะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นบอกส่วนผสมนะฮะที่เราต้องตามหามาใส่นะครับซึ่งผมก็ได้หาไปบ้างแล้วครับสามชิ้นนะฮะส่วนสีดำๆนี่คือผมยังไม่สามารถหาค้นพบเจอนะครับหรือถ้าเกิดใครเคยเล่นแล้วแล้วแบบเออรู้ว่ามันคืออะไรก็ช่วยคอมเมนต์ใต้เกมนี้ให้หน่อยนะครับผมจะได้ลองไปเล่นครับเผื่อจะได้เคลียร์ไปทีละอันนะครับเพราะว่าผมก็เสียไปดาวเสียไปแล้วนะครับ สองถึงสาม ดาวนะฮะ ต่อไปแล้วก็ส่วนผสมก็วิธีวิธีในการเล่นก็ง่ายๆครับเพียงแค่เราคลิกนะฮะ นะครับเราคลิกออกมานะครับแล้วเราก็ค่อยๆตรงปุ่มเทนะฮะอ่าแล้วก็วางที่เดิมนะฮะแล้วเราก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นทีละขวดไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยค่อยๆเทใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็เราถ้าเราลืมเราสามารถคลิกที่ตัวผู้หญิงนะครับเพื่อดูได้นะแล้วก็อ่าส่วนผสมที่ว่ามาขึ้นอยู่นะครับส่วนสีดำนี่คือผมไม่รู้มันคืออะไรครับแต่เราดูจากลักษณะและรูปทรงของมันนะ อืมขวดอะไรดีวะ อ่ะเอาขวดนี้ละกัน อ่ะพอได้แล้วเราก็เทลงไปเลยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ กระถางสี่เหลี่ยมๆนะครับไม่ต้องสืบเลยครับมันมีสองอย่างนะฮะก็จะเป็นเจลลี่กับน่าจะเป็นน้ำแข็งนะเราเลือกเป็นน้ำแข็งแล้วกันนะครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะครับเราก็เช็ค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 เลยนะครับ แล้วก็เลือกอ่าผลบนบนถาดนะฮะลองมาดูนะครับ อ่าครับต่อไปเราก็จะลองเสิร์ฟให้กับแขก วี ไอ พี ของเราดูนะครับว่าจะถูกใจหรือเปล่านะฮะลองลุ้นกันเลยนะ อืมผลออกมาเป็นยังไงเอ่ย เฮ้ย อะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าได้คลาส A อ่ะไม่จริงนะ เฮ้ย จริงเหรอ มาไปแล้ว อ่ะครับเราไปลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้คลาสใดนะครับเมื่อกี้ เฮ้ย A เปล่าวะ เฮ้ย A ดิ เฮ้ยได้ A ด้วยว่ะทุกคน โห ต่อไปของคุณคุณป้าสีม่วงเนี่ยถ้าเกิดทำรอบสองรอบแล้วได้ A ก็คงจะดีสิ ขนาดของผู้ชายนี่เราทำไปตั้ง สามสี่ รอบนะครับกว่าจะได้ A นะครับโอ้โห ลำบากยากเข็ญมากเลยเป็นเกมที่ไม่หัวร้อนฮะแต่ก็หัวร้อนนะครับ เอาละครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเป็นเกมคลายเครียดนะฮะสำหรับใครนะฮะที่แบบยังว่างงานนะฮะหรือว่าไม่มีอะไรทำนะฮะหรือว่าไม่รู้จะเล่นอะไรดีนะครับที่จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะครับลองมาเล่นเกมนี้กันดูนะครับสามารถพบเกมนี้ได้นะครับบนเว็บทั่วไปนะฮะอย่างผมแนะนำก็จะเป็นเกม y eight หรืออะไรอย่างนี้นะฮะสามารถเข้าไปลองเล่นกันได้เลยนะครับเป็นเกมฟรีนะฮะสามารถเล่นนะครับเพื่อผ่อนคลายนะครับบางคนนะฮะอาจจะเล่นพวกอ่าเกม อาร์ วี นะครับหรือว่าจะเป็นเกมเศรษฐีหรือเกมอ่า พับ จี หรืออะไรก็ช่างนะฮะที่เป็นสไตล์ที่เล่นผ่านมือถือนะฮะอาจจะแบบโอเคนะฮะเล่นสนุกมันนะฮะอาจจะเกิดความหัวร้อนได้และพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปหรือถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วผมจะนำมาเล่นให้ผู้คนให้ผู้รับชมดูนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผม MiwDopper Channel ต้องขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ